ผู้สูงอายุเช็คข่าวด่วนเพิ่มเบี้ยพิเศษ หก เดือน รับ สอง เท่าสูงสุด สองพัน บาท เป็นข่าวจริงหรือไม่ฟังกันชัดๆในคลิปนี้ค่ะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันนะใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครกดติดตามกันแล้วรับรองว่าไม่พลาดสิทธิประโยชน์การช่วยเหลือเยียวยาการแจ้งเตือนจากทางภาครัฐแน่นอนนะคะเกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะมาเช็คข่าวกันหน่อยค่ะเงินพิเศษผู้สูงอายุหกเดือนนะคะรวมไปถึงการรับเงินสูงถึงสองเท่านะคะ สองพัน บาทข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องบางท่านมาถามกันในไลฟ์สดด้วยนะคะรวมไปถึงการคอมเมนต์ด้วยวันนี้ค่ะนำข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะมาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังนะคะใครฟังแล้วฝากกดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะซึ่งทางภาครัฐนะคะเขาได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าจากกรณีที่มีการโพสต์คลิปนะคะโดยมีรายละเอียดว่าผู้สูงอายุนะคะจะได้รับสิทธิประโยชน์สามสิทธิ์นะคะเพิ่มเบี้ยยังชีพหกเดือนทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้ทำการชี้แจงดังนี้นะคะว่าปัจจุบันนั้นนะคะการจ่ายเบี้ยยังชีพยังคงยึดระเบียบตามกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุเช่นเดิมนะคะโดยเริ่มที่หกร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทนะคะตามขั้นบันไดค่ะอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาทนะคะเบี้ยพิเศษเพิ่มเติมนะคะยังไม่มีนะคะรวมไปถึงการปรับเบี้ยยังชีพบำนาญถ้วนหน้าต่างๆนะคะยังไม่ได้มีการอนุมัติให้จ่ายแต่อย่างใดนะคะใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปหรือข้อมูลแบบนี้มานะคะก็ไม่เป็นความจริงนะคะฝากบอกต่อออกไปด้วยนะคะเป็นข่าวปลอมนะคะทุกคนดังนั้นนะคะขอให้ประชาชนค่ะอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวทางรัฐขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวส่งต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเงินพิเศษอะไรนะคะสามารถโทรสอบถามกรมกิจการผู้สูงอายุได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นะคะปัจจุบันนะคะมีการแชร์ข่าวในหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะทุกคนต้องเลือกนะคะในการติดตามข่าวสารนะคะเลือกติดตามช่องทางที่เชื่อถือได้นะคะเลือกติดตามรับฟังจากช่องทางที่เชื่อถือได้เท่านั้นค่ะใครที่ติดตามบำนาญแห่งชาติอยู่นะคะก็สนใจข่าวสารนี้อยู่นะคะติดตามกันไว้ได้เลยนะคะเกดมาอัปเดตความคืบหน้าให้ได้ฟังเกดจะมาอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุทุกท่านได้ฟังค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ